อะไร
ก่อนที่พี่จะเล่นอะไรต่อผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนน้าค่อมด่าครับ
อยากโดนน้าค่อมด่า
นี่จริงๆ
จริงๆครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้
น้าค่อมครับเราช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่ง ได้สำเร็จความฝัน
โอ้โหคนจะเกลียดกูทั้งประเทศไหมเนี่ย
เชิญได้สง่าครับ นี่คือความฝันคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการคนค้นคนครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความฝัน
ใช่
และวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงขอบคุณคุณโน้ตอุดม
ผมก็พยายามจะ ทำคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุด เพื่อมาโดนน้าค่อมด่าครับก็คือ มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนน้าค่อมจริงๆแล้วฮะ
ไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศความฝันมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้
เพื่อจะโดนน้าค่อมด่า
ใช่
พี่ ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คุ้มเห็นเห็นน้าค่อมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่าน้าค่อม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน
อยู่อีกหลายวัน
ฮะ
อยู่อีกหลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยว warm ก่อน ต้อง warm นิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์โอ้โหได้สัตว์โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห